โอ้เพื่อนมีหมอกมาลงด้วย เนี่ยเพื่อนป่ะแต่เราเก็บเราไม่ได้กดอ่ะ มันจะไม่ปิ้นออกไปแล้วเนี่ยมันจะดูมันแผลบเลยเห็นป่ะเนี่ยรอยที่ผมไปไปแล้วเนี่ย อันนี้เหมือนเราเราเหมือนแบบเราปาดไปอย่างเงี้ย
เละเลยอ่ะ
เอ้า จัดให้อย่างเละอ่ะนี่
เกือบไม่ไปล่อง
คนแต่บอกเละตะเป๊ะเลยอ่ะว่ะ เราเอาจนเละฮะ อ่ะก่อนอื่นก็ต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนก่อนเลยนะครับผม รับจ็อบอีกแล้วฮะย่ำนา สิบไร่นะฮะตอนนี้มาส่งไฟกับจ่าบอมเดี๋ยวช่างตีตามมาแทกร่องทีหลังนะครับ อ้าวลืมใส่ถุงมือ ว่าอย่างมันเลย เดี๋ยวเราเข้ากับมุมก่อนนะฮะ อืมอืมอืม มาเดี๋ยวผมเอาถุงมือก่อน มาเพื่อนใส่ถุงมือได้เรียบร้อย ลุยต่อครับ ลึกสุดได้แค่นี้แหละครับเข้ามุมมาเพราะล้อนั้นเหยียบหัวนาแล้วอะ <laughs> ลึกสุดละ เดี๋ยวเราจะตามหลังจ่าบอม ย่ำสักสองล้วงเพื่อนๆแล้วค่อยลูบ โอ้ย โคนกระเด็น โอ้มีหมอกด้วยนะเพื่อน แจ๋วเลย โอ้เชิดมีหมอกมาลงด้วย หมดเลยฮะกล้องเกิ้ง อ่ะก็ตอนนี้เราได้ทำการย่ำไปแล้วนะครับสองล้วงดูเพื่อนๆเละตะไปเลย แล้วเดี๋ยวผมก็จะทำการใส่กระดานรูปเทือกนะหรือว่าอีเหินนั่นเองนะฮะ ใช้เก้าศอกนะครับ ไปเดี๋ยวรอยกของก่อนนะฮะ หนักโคตรๆเลยอะ โอ้ย
ยังอยากได้อีกไหม อยากได้
พร้อม กดจุดด้วยกดปุ่มบนนะกดเลย ครับเพื่อนตอนนี้เราทำการลู่แล้วนะฮะ ก็ งานนี้ค่อนข้างง่ายหน่อยนะเพื่อนๆเพราะว่าไม่ต้องปาดไม่ต้องดึงเท่าไหร่นะฮะปาดตรงไหนเป็นเนินนิดๆพอเพราะนาค่อนข้างเรียบ อยู่แล้วฮะทำง่ายครับ เราควิดๆไปเลยขูดไปเลย ก็ให้มันแผลบไปเลยข้างคันนะ เนี่ยมันแผลบ เราต้องย่ำให้เลนมันขึ้นเยอะๆนะฮะให้เป็นเลนเยอะๆแล้วให้ขี้ฟะให้ขุบ กด พวกฟางข้าวลงไป ในดินนะฮะมันจะเทือกมันจะดี ก็อยู่ที่รถปั่นด้วยนะฮะถ้ารถปั่นปั่นลึก เทือกก็จะดี ถ้าปั่นผิวๆตื้นๆไปถึงแล้ววิ่งสะเทือนสะเทือนก็ไม่เป็นเลนเท่าไหร่เพราะ เราก็ไม่สามารถจะย่ำลงไปได้นะฮะ เรากด พอตรงนี้ขุบเราเข้ามาถึงเรากดดึงออกมาฮะ นี่ นี่นะครับปาดมันออกมาตรงนู้นที่มันเป็นเนินนะครับ จับบอมไปย่ำอีกอันหนึ่งแล้ว เมื่อกี้นี้ผมช่วยจับบอมเขาย่ำก่อนแล้วแบ่งหน้าที่กัน คนย่ำก็ย่ำไปฮะคนลูบก็ลูบตามตูดเดี๋ยวช่างตีมาแทกร่องฮะ เอายาออกแป๊บ รู้สึกไม่ชอบ จะได้ไปเนียนๆ จริงๆมันต้องมีปีกนะฮะแต่เราไม่ได้ดึงเลนไม่ได้ปาดไม่ได้อะไรแล้วก็ไม่ได้ใส่ลี เราแค่ลู่ให้เรียบไปเฉยนะครับ วันนี้ค่อนข้างง่ายเพราะว่านาค่อนข้างเรียบถ้านาเป็นเบ้าเป็นบ่อนะเราต้อง ปาดให้เขาด้วย นี้ก็สบายหน่อย โอ้ฝนก็จะตก แต่ดีเย็นดีเพื่อนๆ เนี่ยรูขอบให้เอี่ยมๆเลยไม่ได้ดูดีๆหน่อย เฮ้ยตรงนี้ต้องซ้ำเนี่ย มันเป็นเนิน ที่ขุบเราย่ำไม่ลงนะเราเอาที่เหินปาดออกไปแล้วเนี่ยเหมือนตรงนี้ทางขึ้นทางลงเลยเพื่อน เป็นเนินใช่ไหม เรากดเอามันออกมา ไปซ้ำมันนั้นก่อน เนี่ยเป็นนูนนูนเนี่ยเดี๋ยวเราก็กด เอามันออกไป ปุ๊บ โอ้โหมาเป็นแผ่นเลยโอเค วนมากดตรงนี้ลงไปในเบ้านู้นเนี่ยตรงนี้เนิน อืม โอ้โห อ๋อดึงสายพานล้อเอ็กเลย สายพานเสียไปเส้นด้วยมีเส้นเดียวอ่ะ โอ้ ลมแรง เละดีจังเลยเพื่อน อ่านเพื่อนผมว่าลู่ทั่วแล้วนะ ร้อยสุดท้ายแล้วครับอันนี้ เละตะเปเลยแตกเป็นร่องแล้วเนี่ยไหลลงร่องซะมั้งนี่ ก็เดี๋ยวจะเก็บ รอยที่มันปิ้นๆแล้วหน่อยนะมันน่าเกลียด มันจะดูเหมือนเป็นร่อง แต่เราลูบไปแล้วนะแต่มันจะปิ้นออกไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะวิ่งเก็บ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 ให้ดูมันเนียนๆหน่อย หนูจับบอมย่ามใหญ่แล้ว ตรงนี้เนินเรากดหน่อย ค่อนข้างที่เรียบนะฮะ น้ำเรียบอยู่แล้วมันก็เลยง่ายนะครับ เนี่ยริ้วที่เราลูบไปแล้วเดี๋ยวเราจะค่อมริ้วที่รอยที่เลนปิ้นเลยแต่เราไม่ต้องกดแล้วเดี๋ยวมันปิ้นอีก เราก็เหมือนแบบ ให้กระดานมันลู่ๆไปนะครับ เหมือนเป็นเด็กเราเล่นอันเนี้ย เล่นทำไร่ไถนาใช้ช้อนขูดอะ รูปเนี่ยเอามือปาดแล้ว แล้วก็เราย่ำนาก็นึกถึงแต่ว่า เหมือนเราเล่นของเล่นตอนเป็นเด็กอะเล่นช้อนขูดดินนะใครต้องเคยบ้างไงเด็กบ้านนอกอะ ตรงนี้จะมีริ้วเยอะหน่อยเพราะว่าตรงนี้มันค่อนข้างที่สูงที่เรากดมา เหมือ เราเก็บสับวางอะ ริ้วนี้แล้วค่อมนี้ค่อมนี้แป๊บเดียว ก็เสร็จแล้ว แต่จริงไม่เก็บก็ได้ แต่ มันก็จะดูเหมือนแบบเป็นริ้วริ้วริ้วมันดู มันเห็นแล้วมันขัดตาเราก็มานั่นดีกว่าเสียเวลาสักแป๊บเดียว เพราะมันก็ดีกับตัวเราด้วยนะเรารับจ้างเขาอะ เห็นป่ะเก็บไปมันก็ไม่มีริ้วละ เนี่ยก็ประมาณนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็ไล่เก็บไล่เก็บไล่เก็บ แล้วก็เดี๋ยวรอช่างตีมาแทกร่องนะครับเนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะเดี๋ยวเราเก็บเราไม่ได้กดอ่ะ มันจะไม่ปิ้นออกไปแล้วเนี่ยมันจะดูมันแผลบเลยเห็นป่ะเนี่ยรอยที่ผมไปไปแล้วเนี่ย อันนี้เหมือนเราเราเหมือนแบบเราปาดไปอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ต้องไปเร็วมากฮะเดี๋ยวมันจะปิ้นไปปิ้นมาเราไม่ให้มันปิ้น เนี่ยเห็นปะไม่มีริ้วเลยดูเลยที่ลอยไปมาแล้วเห็นปะ มันจะดูเนียนตานะครับ ก็จะเสร็จแล้วเพื่อนอีกสามรอย อกถูน้ำไปเลย น้ำเยอะด้วย อ่ะก็ตอนนี้ช่างตีเราก็มาถึงที่เรียบร้อยแล้วนะฮะดูดิ <laughs> เละ ต้องอย่างนี้นะฮะ อืม โหเกือบไปนั้นเลยอะ จะให้ดีนะเรา ถ้ามัดถุงก็จะแจ๋วกว่านี้เนาะถุงค่าหลังนั้นไปอีกนะเพื่อนๆใช่ไหม เนี่ยก็ประมาณนี้แหละครับแทกร่องน้ำอุ้ยดูดดูด เหนียว ดูดิ นี่นะฮะ เงาวิบ มันแผลบ ก็เราแท็กไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราก็ทำการตัดหัวร่องนะฮะ ให้น้ำมันทะลุถึงกันทุกร่องนะฮะเพื่อจะได้ทิ้งน้ำได้ง่ายนะเพื่อนๆ เดี๋ยวดูช่างตีเรามา ผมยังรูปไม่เสร็จเลย อันนู้นนะอันสอง จอดทิ้งรถไว้อยู่ เดี๋ยวต้องไปรูป มาแล้วครับ เนี่ยคือเนี่ยเท่าที่รถปั่นปั่นไว้ก็คือแค่นี้แหละครับเนี่ย ก็ประมาณเนี้ยก็ถึงแข็งเลยล่ะหัวแทกอะเนี่ย แข็งเลยนะฮะเนี่ย ไปเรื่อยๆครับใจเย็นๆเดี๋ยวขี้ถ้าไปไวมากเดี๋ยวไอ้ขี้ไอ้ ขี้เลนมันจะไปตบในร่องหมดนะฮะ
เละเลยอ่ะ
เอ้า จัดให้อย่างเละอ่ะ
เกือบไม่ไปล่อง
<laughs> คนแต่บอกเละตะเป๊ะเลยอ่ะว่ะ เราเอาจนเละฮะ อ่าก็ส่งงานเรียบร้อยครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจบคลิปนี้เท่านี้ดีกว่านู่นฝนมามืดแล้ว แล้วผมก็ต้องไปรูปรองต่อ รูปให้มันเรียบๆแบบนี้ อ่า โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับไปแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวขอตัวรูปแป๊บเดี๋ยวไม่ทันฝนนะฮะ อ่ะโอเคครับเพื่อนๆ แหมแท็กร่องแท็กร่องแต่เราไม่ได้แท็กนะ <laughs> ดูช่างตีผมรูปเสร็จแล้วไง ก็เลยนั่นโอ้โหนึกว่าจะไม่ทันฝน ส่งงานส่งงานเพื่อนๆ ว่ามันล่องดีจัง อันนี้เป็นร่องดี ไปเพื่อนๆ ประมาณนี้